สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหวยไทย LOTTO นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นสูตรหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำงวดวันที่หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็เป็นงวดแรกของปีใหม่นะครับ จากงวดที่ผ่านมานะครับ คืองวดประจำวันที่ สามสิบ นะครับ เราให้เลขเด่นไว้ที่ แปด กับ เก้า นะครับ ผลรางวัลในงวดถัดมานะครับ ผลรางวัลในงวดวันที่ สามสิบ ธันวา นะครับ ออก หกห้าแปด สี่ห้าเก้า นะครับ สามตัวบนออก สี่ห้าเก้า สองตัวล่างออก แปดสี่ นะครับ แปด กับ เก้า ของเราก็มาครบนะครับ ก็มาตามกันต่อนะครับ สำหรับวิธีจับเลขเด่นนะครับ ในสูตรนี้นะครับ ที่คิดนะครับ สูตรที่หนึ่งใช้หลักพันบวกหลักร้อยนะครับ บวกเก้าคงที่นะครับ เราก็จะได้แปดบวกสี่ เป็นสอง สองบวกเก้าคงที่ได้หนึ่งนะครับ เราก็ได้หนึ่ง สอง สามนะครับ สำหรับสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองนะครับ ใช้แปดบวกสี่นะครับ เป็นสอง สองบวกเก้าเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะครับ บวกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นสาม บวกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นสี่ และบวกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นห้านะครับ ก็จะได้ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ตัวที่ชนกันนะครับ ก็จะมีสองกับสามนะครับ เป็นเลขเด่นในงวดถัดไปนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูสูตรวิ่งบนล่างตัวเดียวของเรานะครับ จากงวดที่ผ่านมานะครับ เราให้เลขเด่นไว้ที่เก้ากับศูนย์นะครับ ผลรางวัลออกหกห้าแปด สี่ห้าเก้านะครับ เก้ามาหลักหน่วยนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรนี้คำนวณแล้วได้หนึ่งกับสองนะครับ ชนเด่นสุดที่เลขสองนะครับ เพื่อนก็เน้นวิ่งที่หนึ่งกับสองก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรวิ่งบนล่างนะครับ ที่เดินดีต่อเนื่องนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็เดินต่อนะครับ เก้ากับศูนย์มาเก้านะครับ งวด ต่อไปนะครับ หนึ่งกับสองนะครับ ชนเด่นสุดคือเลขสองนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันนะครับ สำหรับสูตร สองสูตรนี้นะครับ ในงวดนี้นะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งมกรานะครับ เราก็จะมีสูตรใหม่ให้ทั้งหมดสี่สูตรนะครับ เป็นสูตรระยะสั้น ก็เชิญเพื่อนพิจารณาไปพร้อมกันนะครับ ก็จะเป็นสูตรบวกสามและสูตรบวกห้านะครับ ก็ยกตัวอย่างมาให้ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้างวดนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ เราจะใช้หลัก แสนบวกหลักหมื่นนะครับ และบวกด้วยสามคงที่ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ นำเฉพาะหลักหน่วยมาเป็นเลขเด่นตัวที่หนึ่งนะครับ และบวกเพิ่มสาม แต้มนะครับ ทั้งสองสูตรนะครับ สูตรที่สองใช้หลักหมื่นบวกหลักหน่วยนะครับ และบวกเพิ่มสามแต้มนะครับ สามบวกหกเป็นเก้านะครับ เก้าบวกสามเป็นสอง เราก็ได้เก้ากับสองนะครับสำหรับสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่สองเราได้หกบวกห้าเป็นหนึ่งนะครับ หนึ่งบวกเพิ่มสามแต้มก็ได้สี่นะครับ ก็ได้เลขวิ่งบนล่างนะครับสองสูตรเก้ากับสองและหนึ่งกับสี่นะครับ ซึ่งผลรางวัลในงวดถัดมาสามตัวบนออกแปด สอง สี่นะครับสองตัวล่างออกสี่ แปด สูตรที่หนึ่งก็มาเลขสองนะครับ สูตรที่สองก็มาเลขสี่ มาต่อกันที่สูตรงวดที่สองนะครับ หลักแสนคือเลขสี่นะครับ หลักหมื่นคือเลขศูนย์ สี่บวกศูนย์เป็นสี่นะครับ สี่บวกสามคงที่ได้เจ็ดนะครับ สูตรที่สองเราก็ได้ ศูนย์บวกสี่นะครับคูณสี่บวกสามเป็นสี่กับเจ็ดนะครับ ซึ่งผลรางวัลในงวดถัดมาสามตัวบนออกศูนย์ หนึ่ง เจ็ดนะครับสองตัวล่างออกศูนย์ ศูนย์นะครับ ก็มาเลขเจ็ดนะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับได้เก้ากับสองนะครับ สูตรที่สองก็ได้เก้ากับสองนะครับ ผลรางวัลออกเจ็ด สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้านะครับเก้าก็มาหลักหน่วย เจ็ดก็มาหลักหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่งได้ศูนย์กับสามนะครับ สูตรที่สองได้สองกับห้า ผลรางวัลในงวดถัดมาออกแปด ห้า เก้า ศูนย์ แปดนะครับ สูตรที่หนึ่งมาศูนย์นะครับ หลักสิบ สูตรที่สองมาห้านะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่งได้ห้ากับแปดนะครับ สูตรที่สองได้แปดกับหนึ่ง ชนกันที่เลขแปดนะครับ ผลรางวัลออกสี่ ห้า เก้า แปด สี่นะครับแปดก็มานะครับ สูตรที่หนึ่ง ห้าก็มา มาดูงวดประจำวันที่หนึ่งกันนะครับ ผลรางวัลหกตัวออกหก ห้า แปด สี่ ห้า เก้านะครับ เราก็ได้หกบวกห้าเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งบวกสามคงที่ได้สี่เราก็ได้หนึ่งกับสี่นะครับสำหรับสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองนะครับ เราใช้หลักหมื่นบวกหลักหน่วยนะครับห้าบวกเก้า ก็ได้สี่นะครับสี่บวกสามคงที่ได้เจ็ดนะครับ ชนกันที่เลขสี่นะครับ <coughs> ก็ลองจับสูตรนี้ก่อนนะครับ เด่นไปที่เลขสี่นะครับจับกับหนึ่ง สอง สามนะครับ ก็เป็นสี่ หนึ่ง สี่ สองและสี่ สามนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ตัวชนจะมาหรือไม่นะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรบวกสามนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นสูตรบวกห้านะครับ ก็มีทั้งหมดสองสูตรเหมือนกันนะครับ ก็ฝากให้พิจารณากันไว้นะครับ งวดที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งได้สี่กับเก้านะครับสูตรที่สองได้สามกับแปด ผลรางวัลออก แปด สอง สี่ สี่ แปดนะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่หนึ่งได้ศูนย์กับห้าสูตรที่สองได้สองกับเจ็ดนะครับ ผลรางวัลออกศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์นะครับ งวดนี้จับไม่เข้านะครับแต่เลขวิ่งมาทั้งสองสูตรนะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่หนึ่งได้เก้ากับสี่นะครับสูตรที่สองได้ศูนย์กับห้า ผลรางวัลออก ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้านะครับ สูตรที่หนึ่งมาครบสองตัวนะครับสี่กับเก้าสูตรที่สองมาห้าจับได้สี่ ห้า หนึ่งชุดนะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่หนึ่งได้สามกับแปดสูตรที่สองได้เก้ากับสี่นะครับ ผลรางวัลออกแปด ห้า เก้า ศูนย์ แปดนะครับ งวดนี้จับไม่เข้านะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่หนึ่งได้แปดกับสามสูตรที่สองได้แปดกับสามนะครับ ผลรางวัลออกสี่ ห้า เก้า แปด สี่นะครับก็มาตัวชนนะครับคือเลขแปด ดูสูตรที่หนึ่งสูตรบวกห้ากับสูตรบวกสามนะครับ สูตรบวกสามก็มาชนที่แปดนะครับ สูตรบวกห้าก็ชนที่แปด ทีนี้เรามาดูกันนะครับในงวดประจำวันที่ หนึ่งมกรานะครับสูตรบวกห้านะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งเราจะใช้หลักแสนนะครับ กับหลักพันนะครับ และบวกด้วยสองคงที่นะครับ สูตรที่สองนะครับเราจะใช้หลัก พันนะครับบวกด้วยหลักร้อยนะครับ ก็เท่ากับ x บวกห้านะครับ นี่บวกสองเสร็จแล้วก็บวกห้านะครับ จากสูตรนะครับเราได้หกบวกแปดเป็นสี่นะครับสี่บวกสองคงที่ได้หก หกบวกเพิ่มอีกห้าเป็นหนึ่งนะครับเราก็ได้หกกับหนึ่งนะครับ สำหรับสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่สองนะครับเราได้แปดบวกสี่เป็นสองนะครับ สองบวกอีกห้าเป็นเจ็ด เราก็ได้สองกับเจ็ดนะครับสำหรับสูตรที่สอง ทีนี้เราไปดูกันนะครับ หนึ่งกับสองนี่ก็ชนเลขเด่นนะครับ ก็มีโอกาสมานะครับสำหรับหนึ่งกับสอง อันนี้หนึ่งกับเจ็ด เจ็ดก็ชนนะครับ ก็ ฝากสี่เจ็ดอีกหนึ่งชุดนะครับ แล้วถ้าใครชอบหนึ่งกับสองนะครับ ก็ได้หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดนะครับ หนึ่งสาม หนึ่งสี่หนึ่งหกนะครับ นี่นะครับสำหรับใช้ชอบหนึ่งกับสองนะครับ แล้วก็สอง สองสามนะครับ สองสี่ สองหกและสองเจ็ดนะครับ ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับให้เพื่อนๆได้นำไปวิเคราะห์ อีกครั้งนะครับ ว่าชอบสูตรไหนนะครับ เพื่อนๆอาจจะมีเวลานั่งวิเคราะห์กันนะครับส่วนผมนั้นก็ วิเคราะห์คร่าวๆให้นะครับเพราะ เวลาที่ดูจริงๆไม่ค่อยมีนะครับก็คิดสูตรได้ปุ๊บก็มาลงเลยนะครับ ครับ ก็ขอทุกท่านโชคดีนะครับในงวดวันที่หนึ่งมกราคมนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ